ตัวครับสองรอบสนามนะครับวิ่งสองรอบสนามก็ลงไม่ลงบ่อวินครับไม่ลงบ่อวินแล้ววิ่งสองรอบสนาม
ออกไปอีกแล้วเช่นกันนะครับคู่ที่สิบนะครับหกสิบหกกับห้าสิบห้าในรอบสลับไปนะครับรถ body เต็มนะครับไล่กันไปเลยทีเดียวนะครับหมายเลขหกสิบหก เอ็น บี สี่คูณสี่ทอชัยมอเตอร์พบกับหมายเลขห้าสิบห้าครับช่างพบเซอร์วิสแอนด์บายสีสวัสดิ์สาวนะครับนี่นะครับสนามนี้นะครับจากนี้โล่งๆตรงนี้นะครับเที่ยวป่า body เต็มนะครับในเข้าเนินปากเซียนนะครับล่องลายปากเซียนกันเลยทีเดียวนะครับดูซิ ว่าใครจะมีจังหวะนี้ว่ากันนะครับ เตรียมเปิดประตูแล้วนะครับเนเตรียมเปิดประตูแล้วสำหรับสีสวัสดิ์สาวโอ้โหนะครับ มามันจริงๆนะครับวันนี้
กรรมการสนามใหญ่อยู่ไหนเข้าจุดเวลานี้แล้ว ถ้าไม่เข้าไปให้ถอดเสื้อมาคืนลุงชินด้วย ถ้าไม่เข้าสนามให้ถอดเสื้อมาคืนลุงชินด้วยกรรมการสนามเร็ว
ขอ ขอทางให้เนด้วยครับสนามเที่ยวป่า body เต็มนะครับดามาแล้วครับเนคันที่หนึ่งนะครับคันที่สองกำลังจะไล่ตามมาติดๆแล้วนะครับขอทางให้เนด้วยนะครับ
นาทีหนึ่งวิ
เข้าเส้นชัยคู่ที่สิบเอ็ดครับขอเชิญนะครับรุ่นเที่ยวป่า body เต็มในรอบสลับลายนะครับหมายเลขเจ็ดสิบห้าและหมายเลขศูนย์สี่ครับเจ็ดสิบห้าและศูนย์สี่ เจ็ดสิบห้าอู่อุดมพัฒนาช่างอ่าช่างดงโมดิฟายนะครับและหมายเลขศูนย์สี่นะครับพยาหินะครับ